Active learning teaching by using English applications and game My name is t i r a p a t p r รุ g k i กี I'm from School. s ร r v i t ีวิ a ยาล s o h o o l Let's j o ุ i t ิตมายวิดในปัจจุบันการใช้เทคโนโลยีการสอนจำเป็นและมีความสำคัญในชีวิตประจำวันเพราะการเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญการใช้ English learning apps and game s จะทำให้ได้ความรู้เพื่อเพลิน ก่อให้เกิดความเข้าใจแนวคิดอารมณ์และจินตนาการนอกจากนี้นักเรียนยังมบีบทบาทสูงสุดในการเรียนด้วยครูผู้สอนจึงเลือกใช้แอปพลิเคชันให้เหมาะสมกับการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นข้าพเจ้าได้ศึกษาและพบปัญหาเกี่ยวกับการเรียนวิชาภาษาอังกฤษพราบว่านักเรียนบางส่วนมีผลสำลิดค่อนข้างต่ำ และไม่ตั้งใจเรียนเท่าที่ควรแสดงให้เห็นว่าการเรียนการสอนของครูอาจจะมีความไม่น่าสนใจเท่าที่ควรดังนั้นข้าพเจ้าได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียนจึงนำ English Learning Application เข้ามาฝึกและเป็นสื่อเพื่อการสอนวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนโรงเรียนสุราวิทยาคาร วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงานเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษโดยใช้ English Learning Application and Game เพื่อกระตุ้นให้หนักเรียนเกิดความสนใจในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้นเป้าหมายเชิงปริมาณนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษสูงขึ้นจำนวนร้อยละ80เป้าหมายเชิงคุณภาพ ครูและนักเรียนใช้ English Learning Application s and Games <S เพื่อการเรียนและการสอนวิชาภาษาอังกฤษของโรงเรียนสุราวิทยาคารได้อย่างมีประสิทธิภาพ。 Loudly, ok? Let's go. Start. Yeah. Okay. Uh, okay, Start. Start. Okay, Start. Start. Start.

Let's no. no. enter. Let's go. go. One <laughs> wow. Yeah, more. Yeah. Wow. <laughs> okay. yeah. เดินตรงมาหยากรอตาของในที่นี้จะนำไปไล่ติดตามเราไปดูอันนี้ Yes, yes. Ooh, ooh, yeah. <laughs> การเปลี่ยนแปลงที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง Okay, this is the real class, and I have a question. Game is plus uh, word past participle. Okay, remember. This time Okay, let me choose oh Okay I need uh you okay I'm the one the first thing uh, the girls next to the door oh window come on Okay Yes. Yeah, stand together Wait in which we all here Ayesha, sure, sure? oh, Ayesha, yes. Okay, again? Again Orang Amir Okay, thank you please. Oke, Okay, Okay. this okay. <laughs> team okay, the winner Number one, I'm the new. Welcome. Have your hand to your bed. Okay, first of all, next I have a favor to you. Just as yes, a favor to your bed. Thank you, bro. And one of the next things. Yeah. He has four to concern before she comes apartment. It is the positive acting in the front of the class is good experience? So, that's Hello, everyone. My name is Pongstaku Rak. I'm from Pongstaku Rak. I'm from my number is 21. I want to show you about the past of My suggestion is uh, that they have never seen some sun, beautiful sunset before that people have. Hawaii. ผลการดำเนินงานผู้เรียนมีผลสำลิดทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นปัจจัยความสำเร็จนักเรียนมีความสุขและอยากเรียนวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น <S <S บทเรียนที่ได้รับครูผู้สอน ต้องเลือกแอปพลิเคชันให้เหมาะสมกับนักเรียนขอบคุณครับ